สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูอีกครั้งนะคะในส่วนของรายวิชาประวัติศาสตร์เนาะ เรื่องของพัฒนาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาต่อจาก สัปดาห์ที่แล้วคาบที่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศวันนี้ความสัมพันธ์กับประเทศจีนเนาะ จีนเนี่ยในสมัย กรุงธนบุรีเนี่ยอาณาจักรธนบุรีเนี่ยมีความสัมพันธ์เป็นการค้า ในระบบบรรณาการนะคะภายหลังที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยขึ้นครองราชสมบัติแล้วทรงส่งทูต ไปจีนหลายครั้งนะคะในปีพศสองพันสามร้อยสิบสี่และก็พศสองพันสามร้อย สิบแปดเนี่ย แต่จีนเนี่ยไม่ได้ให้การรับรองฐานะพระองค์และเห็นว่าการขึ้นครองราช ขึ้นครองราชสมบัติของพระองค์เนี่ยไม่ถูกต้องและไม่ชอบธรรมแต่ก็ยอมขาย นะคะขายกำมะถันขายกระทะเหล็กให้ไทยนะคะนำมา ทำดินปืนและหล่อปืนใหญ่นะคะ กระทั่งในปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบสี่เนี่ยจีนเนี่ยจึงยอม อรับรองฐานะ ของอาณาจักรธนบุรีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือยอมที่จะรับรองฐานะก็คือเพราะว่าไทยเนี่ย สั่งซื้อนะคะขายซื้อกำมะถันแล้วก็กระทะเหล็กเพื่อ มาทำปืนใหญ่นะคะอันนี้คือความสัมพันธ์กับจีนเนาะ ความสัมพันธ์กับจีนใน ในยุคของราชวงศ์หมิง หรือว่าราชวงศ์แมนจูนะคะจักรพรรดิเหยียนฉง นะคะ อันนี้ก็คืออส่งทูต ไปจีนครั้งแรกนะคะ ไปติดต่อค้าขาย เนาะ เพื่อที่จะซื้อกำมะถันซื้อดินปืนมาสร้างปืนใหญ่เงี้ยค่ะอันนี้เป็นปืนใหญ่ในสมัยโบราณนะคะที่เขาเอามาตั้งโชว์เนาะ ปืนใหญ่ที่ทำจากกำมะถันแล้วก็กระทะเหล็กนะคะในสมัยพระเจ้าตากสิน ที่จีนให้ไทยนำมาทำดินปืนแล้วก็หล่อปืนใหญ่เนาะ อันที่สองนะคะพัฒนาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ กับความสัมพันธ์กับอังกฤษเนาะไทยเนี่ยในสมัยธนบุรีเนี่ยมีความสัมพันธ์กับอังกฤษนะคะโดยพ่อค้าชาวอังกฤษชื่อว่าร้อยเอกฟรานซิสไลส์หรือ ที่ไทยเรียกว่า กัปตันเหล็กนะคะได้จัดหาอาวุธ มาใช้มามาให้ไทยใช้ต่อสู้กับพม่านะคะภายหลังฟรานฟรานซิสไลส์เนี่ยได้รับพระราชทานยศเป็นพระยา ราชกัปตัน เนาะ ในสมัยโบราณเนี่ยใครที่มีผลประโยชน์ กับประเทศก็จะได้รับ พระราชทานยศเนาะอันนี้คือความสัมพันธ์กับประเทศอังกฤษ เนาะ อันนี้คือรูปปั้นนะคะ ฟรานซิสนะคะ อันนี้คือรูปปั้นที่อยู่ใน มาเลเซียเนาะ เป็นพ่อชาพ่อค้าชาวอังกฤษเนาะมีบทบาทในกิจการการค้าแถบหัวเมืองมาลายูก็คือแถวภาคใต้โน่นนะคะ ได้จัดหาอาวุธปืนมาถวายสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมทั้งพัฒนาเกาะปีนัง นะคะ เป็นเมือง เกาะเป็นจากเกาะปีนังเนี่ยให้พัฒนาเป็นเมืองแล้วก็เจ้าเมืองแล้วก็เป็นเจ้าเมืองปีนังคนแรกเนาะ อันนี้ก็คือ จบเรื่อง พัฒนาการ ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะวันนี้เรามาคุยกันแค่ สองประเทศเนาะกับจีนกับ อังกฤษ นะคะพัฒนาจีนกับอังกฤษ เจอกันอีกที คาบหน้านะคะ อย่าลืมทำใบงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ